สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนชื่อบลูทูธนะครับสำหรับไอ้บลูทูธตระกูล QCC ทั้งหลายนะครับ นะว่ามันจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อเนี่ยนะครับ เราจะต้องคุยกับมันให้ได้ก่อน ซึ่งการคุยกับตัว QCC เนี่ยมีวิธีการคุยด้วยการผ่านอุปกรณ์ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ตัว TRBI นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 16,000นะครับ 15,000 16,000นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือคุยผ่านตัว USB ธรรมดานี่เลยนะครับ เพียงแค่ว่าการที่เราคุยผ่านตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการแก้ไขอะไรนิดหน่อยนะฮะก่อนที่เราจะสามารถใช้งานมันได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาแชร์ให้ดูนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำตัวนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่มีคนแชร์ไว้อยู่ในบนอินเทอร์เน็ตนะครับของเว็บเมืองนอกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องลงในเครื่องเราแน่ๆนะครับ ก็คือตัว BlueSuite นะครับ จะเวอร์ชันอะไรก็ได้ แนะนำว่าถ้ามียิ่งยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าในเครื่องผมเนี่ยพอดีผมเป็นสมาชิกของในกลุ่ม 52 บลูทูธนะครับ ซึ่งผมก็จะมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว QCC Tool นะครับ ก็คืออันนี้นะครับเวอร์ชัน1.7 นะครับ แต่ของผมก็ 2.3 ไปละนะครับ แต่ในเครื่องผมน่าจะลง 2.0 อยู่นะครับ 2.3 ยังไม่ได้ลอง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าจะเปลี่ยนแค่ชื่อบลูทูธนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะฮะ เราต้องลงอันนี้ลงไปในเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงอันนี้ทับเข้าไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มตรงนั้นนะครับ เราจะต้องมาดูนี้ก่อนนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับของตัวชิป IC Bluetooth นะฮะ ซึ่งเราจะต้องต่อขาพวกนี้นะครับ USB D1 USB DNDP นะครับ แล้วก็พวกกาวต่างๆนะครับ ก็จะใช้ในการต่อแบบนี้นะครับ และนี้อันนี้คือวิธีการที่เราจะสามารถใช้ตัว USB ในการที่จะคุยกับ QCC ให้ได้นะครับ หลังจากอันนี้นะครับ หลังจากที่ผมลงตัวโปรแกรมไอ้ QCC ไอ้ BlueSuite ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ BlueSuite ไปแล้วนะฮะ ผมต้องไปสร้างไฟล์หนึ่งไฟล์นะครับ ชื่อว่า unlockcode.text นี่นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งในไฟล์นี้นะครับ ด้านในเนี่ยจะมี0อยู่ 32 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ command นี้นะครับ ในการที่จะ unlock นะครับ ให้เราสามารถใช้ USB เนี่ยคุยกับ QCC ได้นะ โดยเราจะต้องเปิด command prompt ขึ้นมา run อยู่โหมด admin นะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ตัว BlueSuite ของเราในนี้นะครับ แล้วก็ไปใช้คำสั่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถึงจะสามารถใช้สาย USB เส้นนี้นะครับ ซึ่งต่อตรงกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาเข้าตัวแยกสายออกมานะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปหาตัวชิปบลูทูธนะครับ ซึ่งตัวชิปบลูทูธเนี่ยมันก็จะมีถ้าเป็นของตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องเสียบอยู่นี่นะครับ pin เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง pin นี้เนี่ยปกติเนี่ย ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็น Poco Pin นะครับ ก็จะมี 8 pin 7 pin ก็แล้วแต่นะครับจะใช้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ง่ายนะครับในการที่เราจะ set up นะครับในการที่เราจะใช้งานนะฮะพอหลังจากนี้แล้วนะครับ เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ QCC Tool เราก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดตัว Port Initial นะครับ Port Init นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ Connect เรียบร้อยนะครับ เป็น QCC 3034 นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่ใช้ต่อมันก็คือพอร์ตของตัว USB ของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็น TRBI นะครับ มันก็จะเป็นคนละตัวกันนะครับ แล้วเราก็แค่กด read all ก่อนนะครับ มันก็จะอ่านค่าพารามิเตอร์ที่อยู่ในตัวชิปของเรานะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นชื่อบลูทูธที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแก้ไปแล้วแหละ ผมใช้แก้ไปนานแล้ว แล้วก็กดเซตตรงนี้นะครับ มีฟังก์ชันในการ burn ไฟล์ด้วยนะครับสำหรับ บางทีเราแก้นู่นแก้นี่ไปนะฮะ แล้วมันมีความเสียหายนะครับ เราสามารถที่จะเขียนเฟิร์มแวร์ตัวเก่านะครับทับเข้าไปได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อบลูทูธนะครับ ไม่ยากนะฮะ ลองเอาไปทำดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าผมไม่ติดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา คุยกันถึงตัวนี้นะครับ QAC นะครับ แล้วก็ตัว QCC Audio Tool นะครับ ซึ่งไอตัว QAC เนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ได้นะครับ เราก็จะต้องลงคู่กันกับตัว ADK ของเขาด้วยนะครับ ซึ่งก็แนะนำให้เป็นเวอร์ชันเยอะๆเขาว่านะครับ นะซึ่งไอตัว QAC ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้สำหรับเปลี่ยนเข้าไปจัดการ DSP ที่อยู่บนตัว QCC นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ